สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่ต่อจากคลิปแรก ซึ่งเป็นคลิปที่อาจารย์ณฐฐ์ โหราจตุรธาตุได้แนะนำถึงเคราะห์กรรมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ซึ่งเคราะห์กรรมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีการแก้เคล็ด เสริมดวงชะตา ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในคลิปที่1และนี่คือคลิปที่2จากที่ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง แต่ละคนนั้นเกิดมามีเจ้ากรรมนายเวร ดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมานั้น เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ไหม เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเป็นผลมาจากชาติก่อน แต่ ถ้าในชาตินี้เรารู้จักทำความดี รู้จักบรรเทากรรม สิ่งที่ดีๆก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้เช่นเดียวกัน ในคลิปนี้อาจารย์ณฐฐ์ โหราจตุรธาตุจะมาพูดถึงเคราะห์ที่จะนำความโชคร้ายหรือความเดือดร้อนมาสู่คนวันจันทร์ คืออุปนิสัยเอาแต่ใจตน ชอบอมทุกข์ ขี้ระแวง อ่อนไหวง่าย ทำอะไรไม่ค่อยจริงจัง ชอบให้คนอื่นพะเน้าพะนอ ใครขัดใจมักโมโหร้าย ปากร้าย ผลกรรมที่ติดตัวมาคือ เป็นคนอาภัพ กำพร้าพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่ง ญาติพี่น้องมีแต่พึ่งพาอาศัยไม่ได้ มีแต่เขาพึ่งพาอาศัยตน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นผลกรรมจากที่เคยพรากลูกพรากแม่ผู้อื่น เป็นผลกรรม ที่เกิดจากการเอารัดเอาเปรียบ อย่างเช่น เอาของเขาไม่ยอมคืน ยืมเงินเขาแล้วไม่ใช้คืน เหล่านี้เป็นต้น จึงต้องมาชดใช้เขาในชาตินี้ กรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ มักมีโรคประจำตัว เจ็บป่วยบ่อยๆ เกิดแต่กรรมที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต วิธีแก้เคราะห์กรรม ให้เลิกอุปนิสัยที่เอาแต่ใจตนเอง มีเรื่องทุกข์ใจ ทุกข์กายต้องหัดปล่อยวางหรือหาทางระบาย และต้องพยายามศึกษาหาความรู้ให้มากๆ หวังพึ่งตนเองให้มากๆ อย่าคาดหวังพึ่งพาคนอื่น ฝึกตนให้รู้จักเห็นใจคนอื่น และรู้จักแบ่งปัน ส่วนกรรมให้แก้ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ ซื้อปลาตามตลาด ไปปล่อยบ่อยๆ แล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เรื่องโรคประจำตัว ท่านให้ บูชาพระพุทธรูปปางห้ามพยาธิ หรือปางห้ามโรค เป็นปางที่พระพุทธเจ้า เสด็จไประงับโรคระบาดในเมืองไพศาลี บูชาพระปางนี้เพื่อเป็นเคล็ดในการแก้กรรมที่ทำให้เกิดโรค หรือบูชาพระปางห้ามญาติ เพื่อเป็นเคล็ดไม่ให้ญาติเบียดเบียน เป็นต้น พระปางห้ามญาติ หรือพระปางห้ามสมุทร มักยกพระหัตถ์ทั้งสองข้าง แต่พระปางห้ามพยาธิจะยกพระหัตถ์ขวาข้างเดียว เพราะฉะนั้นพระปางห้ามพยาธิ พระปางห้ามญาติ หรือพระปางห้ามสมุทร จะมีผู้สับสนกันบ่อยๆ ได้ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปที่เราจะบรรเทากรรมหรือแก้กรรมเพื่อให้ชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์นั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อาจารย์ณฐฐ์ โหราจตุรธาตุหวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลาย และอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปในคลิปที่ 3 นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ